มวยเดือด คู่แรกเบรกนี้ครับ สิบแปดกับยี่สิบเอ็ดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยหกสิบแปด ลงตัวที่ นี่ครับร่างกายแข็งแรงครับไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลโรงหมออ้าวป้ายหน้าขวาง เสียบโอ้โห
ได้คิคุอาโนเนะนะครับแหมดูครับ
อ่า นี่ครับหักศอกตีนซ้ายเลยครับวางเข้าไป อ่าเป็นนักอาวุโสกว่านิดนึงครับยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับกางเกงสีน้ำเงิน อ่ะบนเวทีเป็นเกมการต่อสู้ครับ จบแล้วมิตรภาพสวมกอดกันก็
สวยครับลูกนี้คทาวุธ โอ้โหแต่ว่าเป็นประเภทสายลุยทั้งคู่เลยครับ คนหนึ่งเดินคนหนึ่งถอยคนหนึ่งถอยอีกคนหนึ่งก็ต้องเดินหาครับ โอ้โหมาหมัดขวายังไม่ถึงปล้ำในคนอย่างเดียวเลยครับภาคีคุครับ ชวนคทาวุธทะเลาะ มั่นใจว่าวงในตัวเองก็แกร่งก็เหนียว
พยายามจะตบซ้ายนะครับทางด้านของภาคิคุ ตบซ้ายแข้งซ้ายหน้าอ้าว
สามกิโลกรัมครับ เริ่มต้นเกมก็เดือดเลยครับยกสอง โอ้โหโพโนโพพันธ์ครับ พี่ทีน้องทีคุณทีผมที
อ่ะเริ่มใกล้ รบถึงตัวแล้วใกล้แล้วแทงแล้วเสียบแล้วสับแล้วอ่าครับ เริ่มจะรีแลกซ์มากขึ้นแล้วครับ โดนเข้าไป ปังปังเอามาแล้วครับหนึ่งปังสองปังตีไปเรื่อยเหน็บไปเรื่อยเอาแทง เสียบเสียบเอาเสียบเอาเริ่มทีขึ้นเออ
โอ้มวยคู่นี้ไม่ต้องดูกัน ขยับเข้าไปครับยิงหมัดขวา โอ้โหตบขวาคืนทันทีครับ ภาคีคุ แม่มีงัดศอกครับแต่ว่ายังไม่โดน เครื่องร้อนแล้วด้วยกันทั้งคู่ครับ
ขวางขวางมา
ยันมาโอ้โหเกมเปิดเลยแหละครับทั้งคู่ครับ วางแข้งซ้ายสวย อ้าวอย่าอื้ออย่าตื้อครับคทาวุธครับต้องมีคืนมีสวน
ดูแล้วยังไม่ห่างครับเอาครับดูใครจะพลาดครับ อ่าครับเริ่มจะเสียบทีๆครับทุกวันนี้นะครับ มวยไทยต้องมีนำร่องครับเออ เบิกร่องทางไปก่อนยกร่องสวนไปก่อนครับอ้าวพรวนดินไปแทง
เลยครับเพราะว่าออกอาวุธแรงครับโอ้ย
โอ้ ย
อาวุธ ประกบอีกแล้วตี โอ้โห
เรื่องจริงของสังคมมวยครับอ้าวแทงอ้าวแทงเออ ตีไป เสียบไปทั้งคู่ครับเออ
เข้าไปครับภาคีคุก็ชอบเลยครับ อยู่กันใกล้ๆครับอาวุธจะได้เห็นกันชัดๆ
ไปเอามัดจิ้มคำต่อยครับอ้าวครับมาเป็นชุดครับ ไม่มีจังหวะหายใจหายคอเลยครับเพลงเข่าล้วนๆครับคู่นี้เอา
ออกเสมอกันครับแม่ก็อย่างที่เห็นเลยครับต่างคนต่างออกแล้วครับ ไว้ไปเจอกันใหม่